แล้วก็คาซันด้าโดดใส่ลิงไฟหายครับโอ้โห
จริง
เอาเลยครับผมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่ช่อง GuuNoob Channel กับคัมภีร์มอนสเตอร์ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้ตบมือ โอ้ย รอบก่อนที่ทำ Shadow ลมไปขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมวันนี้จะเป็นคิวของน้องเซเดริก้าหรือว่าหรือว่าน้องคาซันด้าไฟนั่นเองครับผมคนอื่นที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเออขอเป๋าไฟหน่อยครับหรือไซเบอร์ลมเออเดี๋ยวผมจะพยายามหามอนมารีวิวให้นะครับตอนนี้ผมไม่มีนะแต่ผมพยายามหาของคนอื่นมารีวิวให้นะครับผมทุกคนขอโทษด้วยถ้าผมทำคลิปช้าไงก็ขอขออภัยกันด้วยนะครับเพราะผม final เนาะช่วงนี้ทำงาน final นะครับผมโอเคพูดท่านเพลงครับผมไปดู skill ของ monster กันเลยครับผมไปดูกันเลย มาดูที่ skill ของน้องเซเดริก้าครับหรือว่าน้องคาสซานดร้าไฟนั่นเองนะครับ skill ที่หนึ่งฮะโจมตีศัตรูมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดเกจโจมตีศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็คือเราโจมตีไปนะครับศัตรูก็จะถอยเกจไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ และมาดู skill ที่สองหรือเป็น skill highlight ของน้องเลยก็ว่าได้ครับผม skill ที่สองฮะโจมตีศัตรูโดยความเสียหายจะเพิ่มขึ้นทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเอฟเฟกต์บนหัวของเรานั่นเองครับ skill นี้หากเป้าหมายนะที่โดน skill นี้จิ้มไปฮะ จะลด cooldown ลงเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ครับก็คือ skill นี้สามารถใช้ turn เว้น turn ได้นะครับผมก็คือครับผมน้องคาซันด้าหรือน้องเซเดริก้านี่ครับผมถ้ามี buff ฟ้าบนหัวเยอะเท่าไหร่อะเราก็จะยิ่งตีแรงขึ้นเท่านั้นครับสมมุติผมมี buff ฟ้าบนหัว อ่าสี่ buff มันก็จะบวกพลังโจมตีไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับบอกเลยว่าแรงจริงๆครับ มาดู skill ติดตัวของน้องคาซันด้าไฟกันครับ เมื่อได้รับความเสียหายร้ายแรงถึงตายครับผมบอกเลยว่าถึงตายนะจะกลายเป็นอมตะหนึ่ง turn และพร้อมร่ายเอฟเฟกต์ดูดเลือดให้ตัวเองเป็นเวลาสอง turn ครับนอกจากนี้จะปลดเอฟเฟกต์ลดพลังทั้งหมดของตนนะฮะ skill นี้จะใช้เป็นอัตโนมัตินั่นเองก็คือถ้าน้องคาซันด้าไฟนะเจอ damage แบบว่า DK ไฟโดดตุ้มทีเดียวน้องคาซันด้าอาจถึงตายนะครับผมก็จะกาง buff อมตะขึ้นมานะผมหนึ่ง turn แล้วก็ buff ดูดเลือดนะครับ buff ดูดเลือดคืออะไรนะผมแปะไว้ด้านซ้ายมือนะครับก็คือ buff ที่ดูดเลือดแล้วจะดูดเลือดขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ คาคีโดดครับโบะแต่น้องคาซันด้าครับโอ้โห มาดู rune ของน้องเซเดริก้ากันครับ เซเดริก้าครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นมอนที่มีกันทุกบ้านนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นมอนสนับสนุนของเกม Summoner's War นั่นเองครับสำหรับคนที่ผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่แบบว่ามอนยังไม่ถึงนะครับผมสามารถเอามอนตัวนี้มามาเล่นได้เลยนะครับผมโดยที่กดที่สนับสนุนแล้วก็ติ๊กนะครับผมเลือก monster จะมีน้องเซริก้าตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมไปดู rune ของน้องเซเดริก้ากันเลยครับเซเดริก้านะจะมี rune อยู่สองเซตสองสไตล์ให้ทุกคนเลือกสรรหาเอามาใส่นะครับผมเซตแรกจะเป็นเซตที่เกมเอามาแจกครับนั่นก็คือเซตสองเมเนแล้วก็หนึ่งวิวนั่นเองครับช่องสองนะผมจะใส่เป็น Attack นั่นเองครับผมเน้นเป็น speed แล้วก็ cri rate แล้วก็ เอช พี เนาะประมาณนี้ครับผมและช่องสี่จะใส่เป็น cri dam หรือ cri rate ก็ได้ผมแนะนำเป็น cri dam ดีกว่าเนาะครับแล้วก็ช่องที่หกใส่เป็น Attack ครับผมส่วนที่เหลือช่องหนึ่งหรือช่องสามหรือช่องห้าครับผมใส่เป็นเน้นเป็น Attack แล้วก็ cri dam cri rate นะครับประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือ stat โดยรวมของน้องเซริก้าใน อาร์ ที เอ ที่เขาให้มานะครับมาดูเซตที่สองของน้องเซริก้ากันครับเซตที่สองเป็นเซตที่แบบว่าทุกบ้านทุกมอนนะต้องมีนะครับนั่นก็คือเซตมหาเทพหรือ God of War นั่นเองครับ เซตนี้จะใส่เป็นช่องสองจะเป็น Attack ครับผม Attack หรือจะเป็น Speed ก็ได้นะครับผมแนะนำเป็น Attack ดีกว่าเนาะส่วนช่องที่สี่จะใส่เป็น cri dam หรือ cri rate ก็ได้แนะนำเป็น cri dam เหมือนเดิมนั่นเองครับส่วนช่องที่หกจะใส่เป็น Attack นั่นเองครับ Attack เท่านั้นเลยนะครับเพราะตัวนี้ต้องการความ เอ ที เค ค่อนข้างเยอะนะผมเลยแนะนำเป็น Attack เนาะส่วน Artifact นะผมทั้งสองเซตเลยนะครับผมจะใส่เป็น Attack ทั้งสองเลยนะครับ มาดู monster ที่แก้ทางน้องเซนิก้าหรือว่าน้องเซนิก้าแบบไม่ชอบเลยนะครับผมตัวแรกนะผมจะเป็นน้องไม้นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้จะบอกว่าไงดีตัวนี้มันเก่งทุกตัวเลยก็ได้ทุกธาตุนะผมมันเคาะธาตุลมก็ได้มันก็เคาะธาตุไฟก็คงจะตายห่าเหมือนกันครับผมเลยแนะนำว่าเออค่อนข้างอันตรายเหมือนกันครับน้องไม้มอนส่วนมากจะเป็นธาตุน้ำครับที่น้องเซนิก้าไม่ชอบเพราะว่าธาตุน้ำมันก็เจาะไม่เข้าอยู่แล้วเนาะและจะมีธาตุไฟเป็นบางตัวนะครับผมที่ว่าน้องเซริก้าไม่ค่อยชอบนะคือน้องนกแก้วไฟครับผมนกแก้วไฟถ้าได้เปิดกล่องน้องเซริก้าอาจจะเป็นไปได้ว่าติดฉลับนั่นเองครับจะตีวืดได้เนาะ <laughs> และตัวที่สองจะเป็น ดี เค ไฟนะผม ดี เค ไฟ skill ติดตัวก็คือรับ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใน damage ดอกแรกนะผมก็คือเซริก้ามัน skill สองจิ้มไป ดี เค ไฟไม่ตายแน่นอนครับและตัวที่สามก็คือตัวจินไฟครับผมบอกเลยว่าจินไฟนี่ส่วนมากเขาจะทำ speed กันเร็วๆอยู่แล้วนะครับและเขาจะมารี skill เราแน่นอนครับผมเพราะเราจะไม่ได้ตีนะจากนั้นเราก็ไม่มี skill ไปเล่นนะครับผมบอกเลยว่าอันตรายเหมือนกันครับผมผมอยากให้ทุกคนดูนะครับว่ามีมอนตัวไหนที่อันตรายมากๆครับส่วนมากก็จะเป็นธาตุน้ำเหมือนเดิมครับผมน้องเซริก้าไม่ค่อยชอบธาตุน้ำเท่าไหร่เนาะส่วนธาตุลมที่เป็นแบบไม่มีอันตรายเลยแปลว่าถ้าน้องเซริก้าออกก่อนแล้วไปจิ้มธาตุลมคือเรามีสิทธิ์ที่จะฆ่าได้สูงผมเลยไม่ค่อยมีทุกคนจะสังเกตว่าธาตุลมไม่ค่อยมีที่ผมเอามาเลยนะโอเคนะทุกคนลองไล่ๆดูนะครับผม ทีนี้เรามาดูแนวทางการเล่นของน้องเซริก้าไฟกันบ้างครับ combo ที่แนะนำก็คือเอาไปตัวที่เร่ง speed นะทุกคน อย่างเช่นบูฟแสงอย่างที่ผมเล่นนะ พวก buff ฟ้าทั้งหลายแหละควรเอาไปคู่ด้วยกับน้อง Kassandra นะครับผม เพราะว่า skill ติดตัวของน้อง Kassandra ไม่ใช่ skill ติดตัว skill สองครับผม ยิ่ง buff ฟ้าบนหัวเราเยอะเท่าไหร่ยิ่ง damage ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะครับผม เอาเลยแล้วกดเลยละกัน เราจะมา test Kassandra ไง โอ้น้องมัว นึกมัวมัวคิดอะไรกันอยู่นะ ยังไงสิ เราจะทำเป็น lead attack แม่งเลยหมา attack บวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์กับ buff บนหัว เอาเรื่องและได้ออกก่อนครับทุกคนเหลือจะเกลื่อน
เย้ เย้แสดงว่า
speed เราเอาเรื่องครับ
แสดงว่าอีตรงนั้นมันช้าดิ
buff ก็ให้ ดี เค ไฟโดดใส่ออลมไปโอ้โห สองหมื่นห้าพันอย่างชิวฮะ
อืม เอา
แล้วก็ Kassandra โดดใส่ลิงไฟหายครับ
จิ้ม
โอ้โหโคตรแรงทุกคน
ห้าหมื่น
อึ้ง
เย้
อึ้งอึ้ง
ร้อย น่าจะทำ เอช พี มาน้อยกว่านะ
Kassandra เมื่อกี้ buff ในหัวโคตรเยอะเลยทุกคนมันเลยแบบว่าปาดทีเดียวหายเลยนะ
ใช่
เฮ้ยเอาเรื่องเอาเอาไม้วะน้องเอาไม้ไปควรเราได้ออกแน่ๆถ้าเขาเขาน่าจะแบ่ง Kassandra ไหมวะเอาวี Kassandra ได้เล่นทุกคนเหลือจะเชื่อ
เฮ้ย โคลมมันได้ออกก่อนแน่ๆถ้าเขาทำ
ใช่
speed เร็วนะ
เราเร็วกว่าไง
เฮ้ย
และเราเร็วกว่าเนี่ยอึ้งอึ้งอึ้ง
เฮ้ยเอาเรื่อง อึ้งเอาโค
อึ้ง
โคลมก่อนเลยไอ้เหี้ยโคลมก่อน
แล้ว เอาไม่ติดโอ้โหลบลบลบ
ดูไม่ออกเรียบร้อย
โอ้เกลี้ยงเลยทุกคน
อือหือ
หักดาบก่อนทุกคนเอ้ยมึนเอ้ยได้อยู่
เอ้ยตันไม่ตัน
อย่าตันคาสซานด้าอย่าตันขอบคุณครับ เราจะจิ้มเป็น เอ่อ
จิ้มเคียวแสงก่อนไหมอะเคียวแสง
จิ้มเคียวแสงครับน่าจะตายครับ ขอบโอ้โห
ขอบคุณครับ
what the
เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
กำลังจะบอกว่าขอบคุณครับโอ้โหเหลือจะเชื่อ โอเคก่อแตกอยู่ครับ
เรียบร้อย
Kassandra น่าจะ น่าจะโดนใบ
ไม่น่ารอด
เดี๋ยวจิ้ม โบะแรงอยู่ครับแรงอยู่
โอ้ยเออแรงแรง
เรายังมีมัวนะทุกคนอย่าลืม มัวยังเอ้า โบะโบะโบะเอาอ่ะชนะครับผมไปดูดาวทองกันครับว่าจะสู้ได้หรือเปล่าทีนี้
โอ้ ก่อนดู เยส เฮ้ยดาวทอง
โอ
อื้ม
เขาเล่น lead speed มาครับและเอาวูฟแสงเราไปแล้วจังหวะนี้ทุกคนวูฟ
อ่ะ
และโดนทุกตัวครับผมจอดต่อไปต่อไปโบเข้าให้โอ้โหเกือบตายแล้วผมแล้วก็โดนสาดพิษมาดอกนี้ครับผมและดีเคนิ่งเป็นไก่ตาแตกเลยครับแล้วก็ตายครับโอ้โหเหมือนไหลน้ำเลยนะครับทีนี้
โอ้โอ้ เนี่ยตอบได้ ลงได้เลย เรียบร้อย
เหมือนวูฟแสงโดดเข้าไปโอ้โหไหลเป็นขี้เลยครับผมแล้วก็กดออกอย่างจบ
อืม
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวน้องคาสซานดร้าไฟนะครับผมถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมถ้าผมทำข้อมูลตกหล่นยังไงหรือว่าข้อมูลผิดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับถ้าใครมีข้อมูลที่ดีกว่านี้ครับผมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมผมจะปักหมุดให้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หมาที่ว่าเร็วแล้วก็ต้องแพ้ลาเพราะอะไรนะเหรอเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะครับ สวัสดีครับ